สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ BTC ADA และก็ SOL กันนะครับ ก็วันนี้นะครับมาดูแนวรับนะครับล่าสุดนะครับนะลงมาเยอะนะครับ ลงมาเยอะเลยนะครับ ไม่เป็นไรเนาะนะครับ เอส แอล ไปนะละมาไล่กันใหม่นะครับเนาะก็ อาร์ เอส ไอ นะครับอยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มากลับมา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันยืนศูนย์ได้ไม่นานหรอกนะครับ เพราะว่า สี่ ชั่วโมงก็ลงมาศูนย์นะครับ หนึ่งวันก็ หนึ่งวันนี่อยู่ประมาณ ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ไม่น่ามีอะไรน่าห่วงนะครับ ก็เดี๋ยวพูดถึงแนวรับสำคัญก่อนแล้วกันนะครับ ว่าถ้ามันหลุดจาก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วนะครับ มันจะเป็นยังไงต่อนะครับ นะมันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ในโซนที่มันต้องกลับขึ้นไปนะครับ มันไม่ใช่โซน retest อะไรแล้วนะครับ คือถ้ามันหลุดต่ออีกนิดนึง มันจะไปที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบหก เลยนะครับ คือถ้ามันหลุดจากแนวแนวรับที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ดูไว้นะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถ้ามันหลุดตรงนี้นะครับ มันจะกลับไปที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย หรือ สองหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบหก เลยนะครับ มันจะอยู่ในโซนนี้ โซนนี้ไม่น่าจะหลุดง่ายๆนะครับ ซึ่งมันเป็นโซนที่ ถ้าถ้าถึงขั้นว่ามาขนาดนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ หนึ่งวันนะครับ จะลงมาถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ เพราะมันห่างกันประมาณอีก อ่า สองพัน กว่าจุดเนาะนะครับ มีสิทธิ์ที่จะลงลงมาถึงขนาดนั้นได้นะครับ แต่ถ้าถามว่านะครับ โอกาสลงมาเยอะไหม ผมให้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับ แล้วยิ่งลงไป สองหมื่น เนี่ยให้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ สองหมื่นแปดร้อย นะครับ ตอนนี้ลุ้นกลับตัวขึ้นนะครับ ลุ้นกลับตัวขึ้นในในรอบวันนั่นแหละนะครับนะมันไม่ลงติดกัน สามสี่ วันหรอกนะครับ ยังไงไม่ต้องมีขึ้นสักวันนะครับ ถือว่าเล่นสั้นกันไปเนาะนะครับ ตอนนี้มองไว้นะครับ เป้าแนวต้านนะครับ แนวต้านแรกที่ถ้ามันกลับตัวขึ้นไปนะครับ มองไว้ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ จุดนั้น short ได้นะครับนะ จุดจุดนี้ short ได้นะครับ แล้วมันก็ลงมาอีกนะครับ ซึ่งมันมันไม่ได้ขึ้นเลยนะครับเนาะอ่าก็เป็นการ sideway เพื่อขึ้นต่อนะครับ นะ เป็นการ sideway เพื่อขึ้นต่อ ทีนี้นะครับอ่าถ้าไปแถว สองหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนั้น อาร์ เอส ไอ หนึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงจุดเทนะครับ น่าจะถึงจุดเทแล้วก็ลงมารับใหม่นะครับ ลงมารับของใหม่แถว สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วกันนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ ก็ค่อยว่ากันไปนะครับ บี ที ซี เนาะ แนวทางวันนี้นะครับ ก็ตามทรงนะครับนะน่าจะน่าจะวิ่งกันอยู่แบบนี้สักระยะหนึ่งนะครับ จะไปขึ้นแรงๆนะครับ จะไปขึ้นแรงๆแถวเดือนอะไรนะครับ แถววันที่อะไรนะครับ ผมมองไว้นะครับ แถวแถววันที่ ยี่สิบ นะครับทำไมถึงมองแถวแถววันที่ ยี่สิบ นะครับ เพราะว่า เอ็ม เอ หนึ่ง week นะครับ จุด อ่าที่มันจะครบวันที่ ยี่สิบ ก็เป็นแท่งที่ สิบ พอดีนะครับ จุดนั้นจะเป็นจุดที่อ่าเหรียญนะครับ มันจะลงมา retest หรือว่ามันจะลงมาต่ำที่สุดนะครับเนาะอาจจะมา test ที่เดิมก็ได้ อาจจะเป็น สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ตรงนี้ก็ได้นะครับนะแล้วกลับตัวขึ้นนะครับ หลังจากนั้นลุ้นกลับตัวเพราะว่ามันเป็นแท่งที่ สิบ นะครับ ส่วน เอ็ม เอ หนึ่งวัน สี่ ชั่วโมงอะไรพวกนี้ก็จะอยู่แถวๆวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ในการกลับตัวขึ้นเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้วันนี้ไม่ได้ติดตั้ง เอ็ม เอ มานะครับ เพราะว่าเนื้อที่ไม่ค่อยพอหน้าจอนะครับเนาะก็สำหรับ บี ที ซี ก็จะประมาณนี้นะครับ น่าจะวิ่งอยู่อ่าเป็นทรงที่อ่าเราสามารถเล่นได้นะครับนะเล่นได้เล่นสั้นเนาะเล่นสั้นไปนะครับ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ Bitcoin เนาะเหรียญเล็กๆก็น่าจะโดนตามๆกันประมาณนี้แหละนะครับเอาไปดูโซกันบ้างนะครับ โซนี่จะเป็นอ่า time frame หนึ่งวันนะครับ เป็นกราฟใหญ่เลยนะครับ โซจะเป็น time frame หนึ่งวันเนาะนะครับ มาดูกัน นะครับ โซหลุดโซนสำคัญมานะครับ ตอนนี้แนวรับที่ผมมองอยู่นะครับ ก็จะเป็น สามสิบอ่าไม่ใช่ สามสิบ นะครับ ยี่สิบเก้าจุดสามห้า นะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้าจุดสาม นะครับ อันนี้เป็นแนวรับเล็กนะครับ ส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ถ้ายืน สามสิบสาม แล้วกลับขึ้นไปได้ก็น่าจะหยุด น่าจะไม่ไม่ไม่หลุดลงมากกว่านี้นะครับ แต่ดูจากทรงแล้ว บี ที ซี ถ้า บี ที ซี กลับขึ้นก็ไม่แน่นะครับสำหรับโซเนาะนะครับ ก็ระยะยาวนะครับ โซดูเป็นระยะยาวแล้วกัน เพราะว่าลงมาหนักมากนะครับ ลงมาหนักมาก เพราะว่าดูจาก เส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ ในรอบ สอง เดือนนะครับ ตอนนี้ในรอบ สอง เดือนเนาะนะครับเมษาจนถึง เมษาจนถึงมิถุนายนนะครับนะสี่ ห้า หกอ่าสองเดือนเนาะในรอบ สอง เดือนนะครับ เอ็ม เอ ตัวนี้นะครับ ลงมาอยู่ประมาณต่ำกว่า ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าลงมา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วลงมาอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งรอบนี้นะครับ น่าจะลงไม่ลึกกว่านี้แล้วนะครับนะลุ้นกลับตัวขึ้นเพราะเส้นสีแดงมันกลับขึ้นแล้วนะครับโซเนาะถือระยะยาวนะครับ ผมมองระยะยาวนะครับ เอ็ม เอ ตัวนี้นะถ้าจะกลับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณ สอง เดือนถึง สอง เดือนกว่านะครับ น่าจะกลับได้ถึงนะครับอ่าหกสิบห้าถึงเก้าสิบแปด นะครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะทำอะไรลองดูนะครับส่วนตัวมองอย่างนี้นะครับนะจุดเทใหญ่ๆมันมีมีบอกหมดเนาะอันนี้ทำทำทำมานะครับ ก็ ลองลองดูนะครับสำหรับโซนะถ้าเป้าสั้นยังไม่มองนะครับ ขอมองเป็นเป้ายาวมากกว่า เพราะว่าอ่ามันออกมันลงมาได้สุดสุดจริงๆโซนะครับ มันลงมาได้สุดจริงๆนะราคาหอมหวานมากนะครับ จะลงต่อกว่านี้คงคงต้องแย่กันหมดอ่ะนะครับ เพราะว่าถ้าบิตคอยมันหลุดไอ้สองหมื่นหกเมื่อกี้นะสองหมื่นหกก็เลย เดี๋ยวนะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับนะเหรียญอื่นๆตายเรียบนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรให้มี เอส แอล นะ spot เนี่ยไม่ต้องขายขาดทุนนะให้หาทุนมามาช้อนเอาแต่เวลาซื้ออย่าไป all in นะครับนะอย่าไป all in เราซื้อแบบแบ่งไม้ซื้อเอานะครับเนาะเราควรมีทุนสำรองไว้ช้อนตอนดอยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ไปดู ADA บ้างนะครับ ADA ADA ฐานเล็กนะครับนะเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะ ADA ฐานเล็กนะครับ ADA นะครับ short มากันตั้งแต่ วันที่เก้ามิถุนายนนะครับ อ่า short กันมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับนะขึ้นมาดีๆอยู่นะครับนะมาชนหลังคาเนาะนะครับเนี่ย ชนอยู่แถว ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับนะการกลับตัวขึ้นนะครับก็ลงมาถ้ามันถ้ามันลงมาที่ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับแล้วมันกลับขึ้นแบบนี้นะโอเคมันไม่มา test แล้วล่ะนะครับแล้วมันกลับขึ้นถ้าดูจากนิสัยของ ADA นะ เผลอๆถ้ามันไม่หลุด ศูนย์จุดสี่เก้า มันจะไม่มีการ test นะครับมันก็จะมีการ ขึ้นไปถึงนู่นนะ ศูนย์จุดห้า ห้าสี่ นะครับ ศูนย์จุดห้าสี่ แล้วตอนนั้นอาจจะเป็นการย่อก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมทำมาลึกเกินเนาะอาจจะเป็นการอ่าคือร่างให้มันสวยงามเฉยๆนะเส้นหยักๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องอะไรกับมันมากเนาะนะครับมันเป็นทรงกราฟมันต้องมีแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็คือนะครับถ้า ADA ไม่หลุด ศูนย์จุดสี่เก้า แต่ถ้าหลุดแล้วมันมายืน ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้าสี่ เนี่ยไอเนี่ยมันเป็นจุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เล็กนะครับถ้ามันมาตรงนี้เมื่อไหร่นะครับแล้วมันกลับตัวขึ้นไปมันไม่หลุดลงไปนะไอตรงนี้มันจะเป็นแบบอ่ามุมแมลงนะครับนะไปแล้วกลับเนาะกลับมา test นะครับ test จนกว่านะครับ เอ็ม เอ หรือ อาร์ เอส ไอ นะครับมันจะ อ่ามันจะเคลียร์ได้นะครับเนาะอ่าก็ประมาณนี้นะครับระยะยาวนะครับระยะยาวถ้าหลุดเส้นเส้น trend line นะครับไม่ใช่เส้น trend line เส้น Fibo Speed นะครับ ศูนย์จุดห้าเก้า รอบนี้นะครับมีสิทธิ์ที่จะวิ่งได้ยาวถึงนะครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับสำหรับ ADA เนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าถ้าถึงจุดนั้นค่อยว่ากันนะผมมองว่า ADA ตอนนี้นะครับมันยังมีสิทธิ์หลุดอยู่นะครับมันยังมีสิทธิ์หลุดอยู่เพราะว่ามันยังไม่ได้โดนเทเลยนะครับมันยังไม่ได้โดนเทเพราะว่าหนึ่งวันมันยังไม่ตัดเลยนะครับตัวนี้อันตรายพอสมควรนะครับเป็นการตัดสั้นแต่ว่ามันก็อาจจะไป test ฐานข้างล่างเนาะถ้าดูดูดูทรงแล้วอาจจะไป test แถว ศูนย์จุดสี่ห้า ก็ได้นะครับนะไม่น่าลึกกว่านั้นนะครับเพราะว่าอ่าหลายๆอย่างเนาะถ้า Bitcoin มันลงอ่ะแล้ว เอ ดี เอ็ม เอ่อ Bitcoin มันขึ้นอ่ะ ADA มันจะลงได้ไงเนาะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดู Bitcoin ควบคู่ไปนะครับถ้า Bitcoin มันลงก็อย่าไปเสี่ยงอะไรให้มี เอส แอล ก็พอนะครับให้มี เอส แอล ตามนั้นนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ADA เนาะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ